นั่นนั่นนั่นเจอดีวิ่งหางจุกตูดมาแล้ว ยินดีต้อนรับยามค่ำคืนครับเพื่อนๆ ช่องเส้นทางฝันพาเพื่อนๆมาเจอ ที่พักสงฆ์ร้างอีกแล้วนะครับคืนนี้ Let's go ครับบรรยากาศรอบๆบริเวณนี้วังเวงมากครับคืนนี้
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงเจ้าไพรเจ้าห้วยเจ้าบึงข้าเจ้ามาดีวันนี้มาเอาอะไร ช่วยเราเป็นชุดนะ อย่าหลอกอย่าหลอนกันเลย สาธุสาธุสาธุ เอาไหม
มากับเจ้าตูมตามแสนรู้ครับเพื่อนๆ
โอ้บรรยากาศวังเวงมากเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห จังวังเวงอะไรขนาดนี้วะ ตรงนี้เราจะไม่ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปดีไหม ขึ้นก็ขึ้นไป
รู้สึกว่าเจ้าตูมตามมันจะเจออะไรก็แล้วครับเพื่อนเพื่อน ลงไปดูสักหน่อยแล้วครับเพื่อนเพื่อน เอาวิ่งหางจุกตูดมาแล้ว บรรยากาศเงียบวังเวงมากจริงๆครับคืนนี้ จุดนี้มีพระพุทธรูปหลายองค์มากเลยนะครับ
เงียบวังเวงมากเลย
โอ้โห สถานที่นี้เงียบวังเวงมากเลยครับเพื่อนๆ มีแสงจันทร์สลัวสลัวครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับเพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนๆดูสิครับ มีต้นไม้หอกบนหลังคาด้วยนะครับ
ดูที่น้ำที่มีอะไรบ้าง
ครับสำหรับสถานที่แห่งนี้ดูแล้วไม่มีใครมาอยู่ที่นี่นานแล้วนะครับเนี่ย มีเสียงเหมือนมีใครเดินอยู่บนนี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆได้ยินเสียงปืนไหมครับ ดังมาไม่ไกลจากที่นี่นะครับ โอ้โห เสียงปืนดังหลายนัดเลยครับเพื่อนๆ
เสียงดังมาจากฝั่งนี้ เข้าไปดูสิ
มีเสียงอะไรไม่รู้ดังมาจากด้านใน ของที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับ เสียงอะไรวะ เข้ามาดูไม่เห็นเลยวะ
อะไรวะ ได้ยินไหมครับเพื่อนๆเสียงดัง เสียงดังอะไรในนี้ คืออะไรวะ สัมมาหลังสัมมาหลังสัมมาหลัง สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่ยังทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันซึ่งกันและกันเลยอมเพียงอมเพียง มีอะไร
ครับเพื่อนๆ พวกเราคิดว่าจะพาเพื่อนๆออกไปจากที่นี่แล้วนะครับ ขนลุกซู่เลยครับตอนนี้ ลมพัดเยือกเย็นมากเลยนะครับ มีเสียงอะไรในนี้เนาะ เสียงไรวะ บรรยากาศฝนปองสยองขวัญเลยครับเพื่อนๆ ใครเดินตามวะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ให้กับช่องเส้นทางฝันด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องเส้นทางฝันเรื่อยมานะครับ บรรยากาศที่นี่หลอนมากจริงๆครับเพื่อนๆ อากาศมันเยือกเย็นถึงขั้วหัวใจเลยครับพี่น้องครับ ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย